เซลล์หญิงพามาดูรถคันนี้นะคะ แค็บเกียร์ออโต้นะคะ หนึ่งจุดเก้า ขับสบายๆทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะคะ คันนี้เป็นสีขาวราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาท ยังมีอีก สอง สีนะคะ สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาโอเพกราคาเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน บาท จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ มีการเปลี่ยนหน้าใหม่ทั้งหมด ลองมาดูด้านหน้าใกล้ๆนะคะว่าด้านหน้ามีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากไฟหน้านะคะ กระจังหน้าเราเปลี่ยนนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ลักษณะของคล้ายรังผึ้งนะคะ เราดูโดยรวมได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ลูกค้านะคะบรรทุกเกี่ยวกับขนมนะคะ ลูกค้าให้ใส่ตู้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสองเมตรสิบนะคะ มีแหลกหลังคาข้างบนด้วยเพราะว่าเสริมขนมเผื่อที่ว่าในตู้นะคะ ขนมเยอะแล้วก็ไม่พอก็เสริมด้านบนได้นะคะ ดูดูดูรอบๆเลยค่ะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะก็คือสามารถที่จะเปิดได้ เป็นเปิดท้ายสองบาน ลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ ข้างในจะกุด้วยไม้อัดนะคะ ตัวนี้สองเมตรสิบแต่ลูกค้าเลือกได้นะคะ ก็จะมีสเปคทั่วๆไปก็จะมีสองเมตรสิบแล้วก็เมตรแปดสิบนะคะ ตัวนี้เซลล์หญิงใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็คือจะมีบันไดนะคะ บันไดลิงที่สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนที่เป็น แหลกหลังคาได้นะคะ ดูดูโดยรวมนะคะ มาดูข้างในกันบ้างนะคะ ข้างในนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นตัว S Auto นะคะ ก็คือหน้าจอนะคะ หน้าจอคือเราได้หน้าจอ แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ใหญ่มากขึ้นนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ เชื่อมต่อ เอ่อ Android Auto นะคะ แล้วก็เอ่อ Apple CarPlay ได้นะคะ ส่วน แอร์ นะคะ จะเป็น แอร์ ปรับหมุนแยกเหมือนเดิมนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีให้เลือกระหว่างเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดา แต่ลูกค้ารายนี้เลือกเป็นเกียร์ออโต้เพราะต้องการความสบายในการขับรถนะคะ พวงมาลัยเราก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เลื่อนใหม่เราเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้รายละเอียดไม่ค่อยเยอะมากนะคะ สเปคจะเดิมๆ ลูกค้ามีการเสริมแค่ตู้ นะคะ ช่วงล่างแล้วก็ล้อไม่ได้เปลี่ยนนะ สเปคตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้สเปคตามนี้ หรืออยากได้สเปคแบบอื่นนะคะ ทักหาเซลล์หญิงได้เลยนะคะ เซลล์หญิงจะมีข้อแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะว่าลูกค้าสามารถที่จะออกได้ไหม ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ คือจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เซลล์หญิงฝากเพจแล้วก็ YouTube นะคะ เซลล์หญิงอีซูซุปากช่องนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะ วันนี้เซลล์หญิงขอจบการรีวิวแค็บออโต้ หนึ่งจุดเก้า เอส แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ